สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม ใน map Skibidi Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้จะพามาลงดันนะครับ เดี๋ยว หนึ่ง โอเค ผมพร้อมละ เดี๋ยวผมจะไปดูสัตว์ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวพาไปครับแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวไหนนะ ที่ผมจะสุ่มตู้ 3,500 ครับ นี่ผมอยากได้ตัวนี้มากเลยครับ งั้นเราไปลงดันกันเลยครับ เพื่อให้ไม่รีรอช้าครับ งั้นไปกันเลยครับ ก็ตอนเริ่มแรกเราก็จะวางเจ้านาฬิกาไปเลยนะครับ ก็รู้สึกจะไหวๆนะครับ เราก็จะวางนักวิทยาศาสตร์นะครับ เพื่อฟาร์มเงินนะครับ เพื่อจะได้ไปอัพ ไอ้เจ้านาฬิกานะครับ รู้สึกว่าเจ้านาฬิกาจะตึงที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยววางไปเรื่อยๆนะครับนักวิทยาศาสตร์ ผมจะวางจนกว่านาฬิกาจะไม่ไหวครับ แล้วค่อยอัปเกรดครับ หรือว่า ซื้อเพิ่มอีกครับ โอ้รู้สึกว่าจะไม่ไหวนะ ไหวไหมเนี่ย ก็ AOE ช่วงนี้ มัน damage ไม่ค่อยแรงครับ โอ้ก็ตัดมาอันที่10เลยนะครับ ตัดมาแล้ว ก็ยังดูไหวๆอยู่ครับ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ <laughs> ไหวครับไหวไหวไหวอยู่ครับไหว เฮ้ยไหวไหมเนี่ยเพื่อน ไม่น่าไหวนะครับ โอ้ แต่เลือดมันเหลือไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะไหวครับ เอาก่อนโอเคผมตัดไปที่เวฟที่20แล้วครับ เพราะมันไม่มีอะไรน่าสนใจมากครับเดี๋ยวผมจะย้ายครับ จะย้ายจากด้านหน้ามา ไว้ด้านหลังครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น ทุกตัวเลยครับ เผื่อทุกคนไม่เห็นเพราะมันตีแบบพวกนี้ตายครับป้อมเลยครับ ก็เลยจะต้องย้ายมาไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอย้ายเสร็จครับ เดี๋ยวจะตัดไปที่เวฟ30เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปนึง โอเคครับ ตอนนี้ก็เวฟที่23มาแล้วได้แล้วครับ นักวิทยาศาสตร์ก็อัพเต็มแล้วครับ ตัวนาฬิกาก็กำลังซื้อครับ มีจำกัดอยู่นะครับทุกคน ได้แค่15ตัวครับ วางเยอะไม่ได้ครับ เอาเผลอกดลบซะงั้น โอ้เสียดายเงินเปล่าเลยครับ โอ้ อุ้ย เงินก็ไม่พอ โอเคครับ เงินพอแล้ว กดอัพรัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดไป เดี๋ยวจะตัดไป wave ที่ 30 นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจครับ ก็ทุกคนอาจจะเห็นพวก Skibidi Toilet เนี่ยครับ มาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับบอส อู้พุ่งมาเลยครับพี่ชาย ก็ตีแค่3,000นะครับ แต่ตีรัวมากนะครับ มา เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่ครับ เดี๋ยวอันหนึ่งผมก็เร่ง speed อยู่นะครับ ให้จบคลิปเร็วๆครับ นี่ นี่ที่เดี๋ยวซูมเข้าดีกว่าครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นครับ นี่ ก็จบไปแล้วครับกับ Skibidi Toilet Tower Defense นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครสนุกครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ